คุณรู้หรือไม่ ปัจจุบันคนไทยป่วยด้วยโรค NCDs มากถึง 14 ล้านคน และเสียชีวิตด้วยโรคนี้ถึงปีละ 320,000 คน หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ 37 คน แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าคนไทยมีสาเหตุการตายด้วยโรค NCDs เป็นอันดับหนึ่งตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา แล้วคุณรู้จักโรค NCDs มากแค่ไหน โรค NCDs หรือ Non-Communicable Disease คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค สาเหตุหลักสำคัญของกลุ่มโรค NCDs เกิดจากพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรสจัด เช่น หวานจัด เค็มจัด อาหารที่มีไขมันสูง อาหารปิ้งย่าง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย การนอนดึก การมีความเครียดสูง การรับประทานยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์เป็นต้น และด้วยพฤติกรรมการดำเนินชีวิตเสี่ยงเช่นนี้ ก็เป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคอ้วนด้วยเช่นกัน ด้วยสุดยอดนวัตกรรมลดการเกิดโรค NCDs ที่ถูกคิดค้นวิจัย โดยดร.ณัฐพล โพวิจิตรบนแนวคิดเพื่อการดูแลคนที่ท่านรักให้มีสุขภาพดีและมีความสุข ท่านจึงทุ่มเทพลังกาย พลังใจ คิดค้นวิจัยนวัตกรรมสมุนไพรสกัดอย่างเต็มความสามารถกำเนิดเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่สามารถดูแลร่างกายได้แบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชนิดผง Prompt Vite Plus ที่มีสารสกัดสำคัญจากข้าวเหนียวดำ ชาเขียว และมะระขี้นก ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญ ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ลดไขมันสะสมในช่องท้อง ทำให้คุณสามารถมีรูปร่างที่ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเวย์โปรตีน Di8Pro Plus ที่ประกอบด้วยเวย์โปรตีน วิตามิน และ BCAA กรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายครบถ้วน สามารถใช้เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร มีไขมันต่ำ แต่ให้พลังงานสูง มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชนิดผง Happy Bio ด้วยสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลี พรีไบโอติกธรรมชาติ และไฟเบอร์ ช่วยในการกำจัดพิษตกค้างในร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร และลำไส้ให้เป็นปกติ กระตุ้นระบบขับถ่ายด้วยกลไกธรรมชาติ เครื่องดื่มสมุนไพร Arshithong Gold เครื่องดื่มสมุนไพรเข้มข้น รวมสารสกัดจากสุดยอดสมุนไพร 6 ชนิด ขมิ้นชัน ข้าวตอง มะระขี้นก มะขามป้อม ชาเขียว และใบหม่อน ช่วยบำรุงร่างกาย ปรับสมดุลการทำงานของระบบร่างกาย เพิ่มภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ และยังมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Green Curmin ด้วยสุดยอดนวัตกรรมสารสกัดจากขมิ้นชัน สามารถละลายน้ำได้มากกว่า 10,000 เท่า ดูดซึมเร็ว ช่วยในการลดอาการอักเสบ บำรุงตับ ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานเป็นปกติ รวมทั้งดูแลอาการโรคเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหาร ลำไส้ รวมไปถึงอาการกรดไหลย้อนได้ดีอีกด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอริซาด้วยสารสกัดแกรมมาออริจินอลจากจมูกข้าว ที่เข้มข้นถึง 100 มิลลิกรัมต่อแคปซูล ช่วยดูแลระบบไหลเวียนเลือดของร่างกาย รวมทั้งหัวใจ ลดระดับไขมันในเส้นเลือด และช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย เชิญปรึกษาเรื่องนวัตกรรมลดการเกิดโรค NCDs ได้ที่ CCI International คลิกหาเรา